มื้อนี้คืออยากกินหมกปลาใส่อันข้าวเบียร์นั่นแหม ก็เลยนึกได้ว่าบ่มีใบตอง มีแต่เฮือนข้างๆ สิไปตัดตองเพิ่นมากะ มันก็สิเป็นการสวดลวดเกินไป ตำตะไคร้พริกสดพริกแห้งจ้ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวเบียร์ก็คือข้าวเหนียวแช่น้ำไว้นั่นล่ะ ก็ตำให้เพิ่นแหลกเลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงกระเทียมจ้ะ แล้วก็ทำการตำให้เพิ่นแหลกเข้ากันดีไปเลย เบิกโต ปลานิลซื้อมาแต่ตลาด ปลานิลก็ล้างให้สะอาดก่อนเด้อจ้ะ แล้วก็เอามาใส่พริกที่เฮาตำไว้ ใส่ใบบักกูดลงไปจักสามใบ ปรุงรสด้วยผงนัว รสดี ปลาแดก แล้วก็น้ำปลา หมกปลาเนาะ ขาดบ่ได้คือต้นหอมกับผักชีลาว ก็ปาดใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่ละแนวมันสินัวแล้วก็หอมแซ่บยามเอาเข้าจ้ำ แล้วก็เอามือคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ระวังแหน่เด้อ มันมีหนาม โอ้ ก้างปลาจ้ะ มันสิปักมือ แล้วก็เอามาใส่ภาชนะสำหรับที่สิเอาไปนึ่ง ก็เรียงๆ ให้สวยงามจ้ะ ค้างหม้อนึ่งแล้วก็เอาไปตั้งปุ๊บ ปิดปั๊บ เปิดปุ๊บ ก็นึ่งไปจนเพิ่นสุกพุ้นละ ปลาสุก ข้าวเบียร์สุก เป็นว่าใช้ได้ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ เป็นจั่งใดนึ่งปลาสไตล์หมก หน้าตาออกมาก็คือหมกปลาเลยล่ะ เปิดข้าวเหนียว จกปั้นแน่นๆ เลยเด้อ เดี๋ยวยามเฮาจ้ำมันสิเยื่อย จ้ำเปะลงไป คุยขึ้นมาเป็นตาแซ่บบ่ แล้วก็ทำการสวบเข้าไป ผู้ใดบ่มีใบตองไปเฮ็ดแบบนี้เลยจ้ะ มันแซ่บคือหมกปลาเลย อร่อยคัก ถูกใจ very good.